สวัสดีครับนะครับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับบ่าวต้อยแล้วก็ผมนะครับมนตรีสำเร็จวงศ์นะครับวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของเราเลยนะครับเป็นสำนักงานขายบ้านระยองชลบุรีแล้วก็บริษัท
สวัสดีครับผม ครับ ครับผม ครับ
เอ็ม บี เค Property Asset นะครับผมวันนี้พวกเราสองคนนะครับมีนัดกันที่ไหนครับ
เรามีนะนะครับกรมที่ดินนะครับผม
โอ้โห
มียอดโอนวันนี้นะฮะ หกหลังกันเลยนะครับผม
ว้าว
เฉพาะเดือนนี้นะฮะสิบเจ็ดหลัง
สิบเจ็ดหลังเลยเหรอโอ้โห
โอ้โห ครับผม
นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าทั้งสิบเจ็ดครอบครัวนะครับวันนี้นะฮะก็ภายในเดือนตุลาคมนะครับผมโอนทั้งหมดเลยสิบเจ็ดครอบครัว
ครับ ครับ
นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโครงการของเรานะครับผมทีมงานเรานะครับคุณภาพแน่นอน
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็น
ดีลกับแบงก์โดยตรงนะครับผม
อ่า
เอกสารครบนะครับผมเรายื่นให้เลยพร้อมรับประกันนะครับผม
โอ้โห
สุดยอดนะฮะ
ใช้ความสามารถผ่านมาเลือกทีมงานเราไม่มีผิดหวัง
บ้านได้เลยนะครับครับ
นะครับได้บ้านแน่นอนทุกครอบครัว
ครับ
นะครับผมบางท่านนะครับผมให้เราปิดหนี้ก่อนนะครับผมไม่คิดดอกเบี้ยด้วย
ครับ
นะครับนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวตามพวกเราไปที่กรมที่ดินกันเลยนะครับผมกับบ่าวต้อยแล้วก็ทีมงานไปเจอกันได้เลยที่กรมที่ดินฝากไว้ด้วยครับผม
ครับผม
ถึงแล้วครับถึงกรมที่ดินอำเภอปลวกแดงครับวันนี้ก็ ดูจากสภาพแวดล้อมแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่บรรยากาศดีโอ้ร่มรื่นเลยวันนี้แดดไม่มีด้วย
ครับผม หกหลังหกหลัง
อืมนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งเขาเรียกแหล่งชุมชนนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่แมสก่อน อ่ะไปชมบรรยากาศนะครับ มาตามมาเลยครับ นี่จะเป็นบรรยากาศการถ่ายรูปนะครับ อันนี้เป็นทีมงานของเรานะครับผมสวัสดีครับ อันนี้เอาอะไรมาเอามีเป็นกรอบรูปนะครับแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับ
โอ้ อันนี้โอ้ สามหลังแล้วครับ
นะครับบอกเลยครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยโอ้โหนี่สวยนะครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นกรอบรูปที่ทีมงานเราจัดให้กับลูกค้านะครับผมลูกค้าจะได้อย่างนี้ทุกคน
นี่หลวง นะครับ
นะครับ
หลวงปู่ทวดนะครับ
สวยงาม
เอออันนี้ สุดยอดมากเลย
สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยดีกว่า นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ลูกค้านั่งเซ็นเอกสารนะครับก่อนที่จะรับโฉนดนะครับเดี๋ยวเราไป ติดตามตอนถ่ายรูป อัปเดตกันว่ารับโฉนดมาแล้วเราจะมีจุดถ่ายรูปกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวดูกัน <laughs>